บทกวีอิงประวัติศาสตร์ของจีน เมื่อ 1,500 ปีที่ผ่านมา จากวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสาธารณรัฐประชาชนจีน หนึ่งในสี่วรรณกรรมนั้นก็คือสามก๊ก มีหลายคนบอกว่า อ่านสามก๊กครบ3รอบ คนนั้นครบไม่ได้ ที่จริงในความคิดผมไม่ใช่ครับ คนที่อ่านสามก๊กที่ครบไม่ได้ก็เพราะว่าเขาจะไม่ทำอย่างอื่นเลยนอกจากอ่านสามก๊ก ในประวัติศาสตร์นะครับ เป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์จีนโบราณ ซึ่งตัวละครในสามก๊กแทบจะทั้งหมดมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์จีน ในเนื้อหาสาระบางส่วนนะที่น่าประทับใจเกี่ยวกับความรักถึงแม้ว่าขุนศึกผู้หนึ่งที่เก่งกาจที่สุดในแผ่นดินจีน จนมีประโยคที่อยู่ในวรรณกรรมสามก๊กได้กล่าวไว้ว่า ยอดคนคือลิโป้ ยอดม้าคือเซ็กเถา ซึ่งขุนศึกลิโป้คนนี้ ได้มีอาชาคู่กายก็คือเซ็กเถา ซึ่งเป็นม้าที่มีความสามารถมีพละกำลังสูง และเป็นที่กล่าวขวัญถึงไปทั่วแผ่นดินจีนในยุคนั้น และในยุคสมัยเดียวกัน ก็มีสาวน้อยคนหนึ่งชื่อเตียวเซียน นางได้ชื่อว่าเป็นหญิงงามที่สุดในแผ่นดินจีนในยุคนั้น มาพบกับลิโป้แล้วก็เกิดมีความรักต่อกัน ด้วยเหตุต่างๆนานาที่ทำให้ความรักทั้งคู่ ต้องเผชิญอุปสรรคปัญหามากมาย หลายคนตราหน้าว่าลิโป้เป็นบุคคลที่สังหารพ่อบุญธรรมไปถึง2คน แต่ในเส้นทางของขุนศึกคนนี้ไม่มีความฉลาดทางด้านปัญญา แต่ในสายตาผม ลิโป้มีความซื่อสัตย์ต่อความรักอย่างยิ่ง ต่อคู่รักของเขาคือเตียวเซียน ดูถึงความประทับใจในแง่มุมนี้ ในบางสิ่งบางอย่างมันมีหลายแง่มุม บทกวีนี้ได้เกิดขึ้นจากความคิดดังกล่าว บทกวี จันทร์หลบโฉมสุดา ดาวเมืองขึ้น
ดาวเมืองขึ้น
เรืองรุ่ง
เรืองรุ่ง
ตะวันออก
ตะวันออก
มีทุ่งดอกไม้งามยามฟ้าสาง
มีทุ่งดอกไม้งาม ยามฟ้าสาง
มวลพกาใต้ฟ้าใดท้านาง
มวลผกาใต้ฟ้าใดท้านาง
ชมประชันเคียงข้างกลางดวงใจ
ชมประชันเคียงข้างกลางดวงใจ
ปทุมมาตระการศักดิ์ศิวโลก
ปทุมมาตระการศักดิ์ศิวโลก
เบ่งบานโบกธรณีสีสดใส
เบ่งบานโบกธรณีสีสดใส
มิอาจเทียบเปรียบนางในทางใด
มิอาจเทียบเปรียบนางในทางใด
ล้วนต่างเจตภายในอันใคร่เชย
ล้วนต่างเจตภายในอันใคร่เชย
ดาวเมืองขึ้นเบื้องฟ้าตะวันออก
ดาวเมืองขึ้นเบื้องฟ้าตะวันออก
สำนึกบอกยอดชู้อย่าอยู่เฉย
สำนึกบอกยอดชู้อย่าอยู่เฉย
หากไร้นางอ้างว้างอยู่อย่างเคย
หากไร้นางอ้างว้างอยู่อย่างเคย
จะอ้างเอ่ยคำใดต่อใจเรา
จะอ้างเอ่ยคำใดต่อใจเรา โสมกระจ่างกลางฟ้าดาราผ่อง ยามไร้น้องเคียงกายมิวายเหงา สิ้นโฉมงามกลางใจเหมือนไร้เงา ไร้สิ่งใดแทนเจ้าทั้งจักรวาล
ดาวมือขึ้นรุ่งรุ่งตะวันออกมีทุ่งดอกไม้งามยามฟ้าสางบนตะกาใต้ฟ้าได้ทานาชมประชันเคียงข้างกลางดวงใจ ปทุมมาตรการสรสีโลกเป็นมันบอกคอนมีสสีใสมีอาจเทียบเปรียบนางในทางใด ล้วนต่างเจอภายในอันคลั่งดวงใจ ดาวเมืองขึ้นเบื้องฟ้าตะวันออกสำนึกบอกยอดชูเยเฉย หากไรนางอ้างว้างอยู่ยังเคย จะอ้างเอ่ยคำใดต่อใจเรา สองกระจ่างฟ้าดาราพองยามไรน้องเคียงกายไม่ไหวเหงาสิ่งชมงามกลางใจมันไร้เงา ไร้สิ่งใดแทนเจ้า ทั้งจักรวาล ดาทุมาตรการสรสีโลกเป็นบานบอกคอนั้นมีสสีใส มีอาจเทียบเปรียบนางในทางใด ล้วนต่างเจอภายในอันใครโดนใจเจ้ามาตรการสรสีโลกเป็นบานบอกคนที่สสีใส มีอาจเทียบเปรียบนางในทางใด ล้วนต่างเจอตัวภายในอันใครเชยสองกระจ่างกลางฟ้าดาราพองยามไรน้องเคียงกายไม่ไหวเหงาสิ่งโชมงามกลางใจมันไร้เงาจะอ้างเอ่ยคำใดต่อใจเราสองกระจ่างกลางฟ้าดาราพองยามไรน้องเคียงกายไม่ไหวเหงาสิ่งโชมงามกลางใจมันไร้เงาไร้สิ่งใดแทนเจ้า ทั้งจักรวาล